วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ เจอคนใส่หน้ากากผีนะคะ นั่งอยู่บนท่อส่งน้ำค่ะ สะพานข้ามคลองสำโรงนะคะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยทำเอาตกใจกันทั่วหน้าค่ะ คือแบบนี้นะคะ มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าปวดใจค่ะ ได้มีการนำคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ ขณะขี่จักรยานยนต์รับจ้าง เพื่อที่จะไปส่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ผ่านมายังสะพานข้ามคลองสำโรงนะคะ ทางด้านถนนเนี่ยเอ่อเป็นถนนเอ่อน่าจะเป็นประมาณสายเก่านะคะตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แต่กลับเจอกลับเจอชายหนุ่มปริศนาคนหนึ่ง ปรากฏตัวอยู่ที่ริมสะพานค่ะ พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นนะคะว่าคลองสำโรงเฮี้ยน เจอกับตัวเลย ในคลิปค่ะจะเผยให้เห็นภาพของคนใส่เสื้อสีขาวกางเกงขายาวสีขาว สวมใส่หน้ากากผี นั่งอยู่บนท่อส่งน้ำประปาขนาดใหญ่ค่ะ ที่วางพาดข้ามคลองนะคะ เรียบข้างสะพานข้ามคลองสำโรง โดยจะได้ยินเสียงผู้ถ่ายคลิปอุทานว่าหนุ่มพี่ตกใจหมดเลย ในช่วงท้ายค่ะ ก็เป็นช่วงที่หนุ่มคนนี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่นะคะ น่าจะนั่งทำอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจค่ะ หันมาด้วย ลองไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ ผมขับวินเนี่ยครับ ไอ้หนุ่มพี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้พี่กลัวใจหายหมดเลยหนุ่มเอ้ย
เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ ก่อนที่จะมีการเพิ่มเผยออกมาเพิ่มเติมนะคะ ว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งมักจะมีการออกมานั่งแบบนี้จนทำให้คนเนี่ยตกใจมานักต่อนัก แล้วก็หลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวค่ะ ได้ถูกโพสต์ขึ้นบนโลกโซเชียลนะคะ ทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก บางคนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องขำขันตลกไปนะคะ ในขณะที่บางคนเนี่ยก็ออกมาเตือนให้ระวังค่ะ ในเรื่องความปลอดภัยทั้งของตัวเอง แล้วก็คนที่มาเจอนั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คิดนะคะว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องตลก หลายๆคนก็บอกเฮ้ยมันเห็นแล้วอย่างนี้มันไม่โอเคนะ บางคนเนี่ยหัวใจวายก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าต้องระมัดระวังนะคะ การที่จะทำอะไรแบบนี้เนี่ย และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม